ทำไมโยนไม่โดนมันสักทีวะ อู้ก็เพราะว่าแกมันโง่ไงล่ะ ปากหัวแม่งแล้วโยนอีกปากหัวเราไปสอง โอ้เอาล่ะตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Tab Battle Simulator นะครับแท็บที่ไม่ใช่ตัว B แต่เป็นตัว P แทนนะครับเอาล่ะซึ่งเราสามารถโอ้โหเอาอะไรวะเนี่ยนะครับนะกดอะไรวะเนี่ยเล่นยังไงวะเนี่ยอ๋อโอเค สร้างเล่นได้นะครับ สู้กันเลยเอาโอ้นะครับดูที่มันสู้กันยังไงนะครับนะเอาจิ้มกันโอ้นี่มันคือ <laughs> Battle Simulator แบบเวอร์ชั่นโคตรเกรียนนะครับนะเอาจบเกมแล้วโฆษณาต่ออีกโอ้ย แล้วต่อมาเห็นว่าโอ้โหมันต้องมีผ่านด่านผ่านเวล25นู่นนี่นั่นถึงจะได้เห็นนะครับมีตัวโล่ด้วยดูซิตัวโล่คืออะไรวะเนี่ยเว เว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 ยังวะ <laughs> มาวงมาเวยังวะมันต้องผ่านด่านนะครับถึงจะเราจึงจะได้เห็นไอ้พวกนี้นะครับโอเค มีคาร์บอยด้วยนะครับเล่นกับโล่อึบอึบเวเวเว <laughs> โอเคเอาเล่นไปเลยนี่เอาละเว้ยถือโล่กับกล้วยนะครับ ตายนะครับจบเกม <laughs> แม่งกูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย แล้วต่อมาผมทิ้งเกมนั้นไปเลยนะครับไม่เล่นแม่งแล้วนะครับไม่รู้เกมอะไรก็ไม่รู้นะครับเราจะมาเล่น เหมือน Battle Simulator กันอีกแล้วนะครับนี่ มีนินจาด้วยแบบนี้เลยโคตรเจ๋งนะครับลองเล่นดูก่อนนะครับเป็นไงอันนี้น่าจะเจ๋งนะผมว่าปึ๊บดูดิ นะครับซูมไป ซูมไปดูซิมันทำอะไรกันนะครับเอา ทำอะไรกันนะครับเอามันฆ่ากันอยู่หรือเปล่าเนี่ยเอาดิเอาดิกูมีกระทะพับจีเว้ยนี่ฟาดแม่มเลยมึงเห็นกูเป็นกรรมกรใช่ไหมล่ะโอ้ฉันไม่ได้เห็นแกเป็นกรรมกรดูยังไงว่ามึงเป็นพ่อครัวชัดๆหรอนะไอ้นี้ก็ไม่ต่างกันนะครับเกมแม่งกาวจริงนะครับ อันนี้อะไรวะเนี่ยคุณครูเหรอคุณครูมาไฟกันดินะครับนะจะเป็นยังไงนะครับคุณครูมาไฟกันเอา ถือไม้บรรทัดตีกันแล้วคุณครูโอ้ยมันยังไงล่ะคือนั่นนะโอ้ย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 เอาไม้พัดฟาดกันโอ้จดกฎฉันโรงเรียนฉันไอ้นี่ก็บอกเฮ้ยกฎฉันก็โรงเรียนฉันเหมือนกันทำไมแกพูดมันฉันก็ว่าฉันเป็นแกไงล่ะไอ้เบื้อกเอาตายคู่ แม่นหยังวะเกม โอเคมาแล้วครับอันนี้ดูดีไว้เฮ้ย นะครับโอเคมีเสียงเพลงด้วยนะครับมีโอ้ยมีสี่เผ่านะครับนะ มีเผ่ามนุษย์นะครับเอ้ยนี่เผ่าเอลฟ์เอ้ยไม่ใช่เผ่ามนุษย์นี่หว่าอันนี้น่าจะเป็นเอลฟ์นะครับแล้วนี่หน้าก็จะเป็นยักษ์โอ้โหนะครับโคตรเจ๋ง เอาละเว้ยยักษ์สายบุกนะครับนะเอาเยอะๆเลยแล้วก็มีตัวใหญ่ๆนี่ส่วนเอลฟ์นะครับก็จะมีทหารนี่ยิงธนูนะครับนะแล้วก็หน่วยรบสปาร์ตันของมันนะครับเป็น พวกบูดเหรอนะครับนะเอาเลยเว้ยนะครับสู้กันหน่อย เอากันให้ตายหน่อย นะครับเอาเกมแม่งกาวมากเลยนะเนี่ยนะครับเปรียบเทียบกับแอปนี่คือแบบโคตรเกรียนดูดิโอ้พวกเราฟันมันเร็วเอามันให้ตายพวกเราจะได้ชัยชนะ ได้ไม้ไปหนึ่งอัตรานะครับเอาไปทำไมก็ไม่รู้ไม้หนึ่งอัตรา เอาจบเกมนี่คืออะไรเนี่ย อ้าวโฆษณาเนี่ยไหนลองเคลียร์ดูดิมีหมอผีด้วยเนี่ยคืออะไรเนี่ยเอามาให้หมดเลยตัวเก่งๆเนี่ยอ่ะมีโกเลมด้วยเอา เอามีม้าด้วย อ่ะไหนเรามาไฟกันดูดิดูซิมันทำอะไรได้พวกนี้เอา คืออะไรปึ๊บอ๋อใส่ฮิวนะครับทำให้ตัวนั้นเป็นไฟไอ้ตัวนี้ก็ขี่ม้านะครับโอ้ยเกมนะครับโอ้จะฆ่าแกฆ่าแม่ฉันก็ไปฆ่าแม่มึงตอนไหน โอ้แกจะฆ่าแม่ฉันฉันจะฆ่าแม่แกอ้าวมึงจะฆ่าแม่กูละเอา เกมแม่งมาตลอด ต่อมาเรามาเล่นเกมอะไรเบาสมองดีกว่านะครับที่ไม่เกี่ยวกับ Battle Simulator เลยอ่ะนี่คือเกมอะไรนะครับไอหมอนี่รู้สึกว่ามันจะว้าจ้าอุ้ย ว้าจ้าโอ้ <laughs> ว้าจ้านะครับโอ้โหโคตรเจ๋งนะครับว้าจ้าโอ้โหเป็นไงล่ะเห็นฉันเป็นกลางปลาอย่างนี้แต่ฉันก็โหดนะเว้ยเอาละต่อมาสับตึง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 โอ้โหมันสับเหมือนมันสับมันเหมือนมือมันใส่อีโต้อยู่เลยนะครับมาไอ้นี่ แล้วต่อมาคืออะไรเนี่ยอ้าวคือสร้างอะไรอ่ะอ๋อ มันตีมันสับไม้เพื่อสร้างบ้านเมืองของมันนะครับนะเอานี่คืออะไรเนี่ย <laughs> แล้วทำไมมึงต้องสับอย่างนี้เพื่อโชว์คนอื่นแล้วก็สร้างเมืองมันไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนะ สับสอง สับสามวิชามวยจีนที่ฉันเรียนมาโอ้โหมันทำให้ฉันแข็งแกร่งโอ้โหทำให้ใจเกเรด้วยโอ้เอาละต่อมา ว้าจ้าว้าจ้าว้าจ้านี่สับจานโชว์แม่มเลยนะครับนะว้าจ้าว้าจ้าว้าจ้านี่เป็นไงร้านชอบใจไหมว้าจ้าว้าจ้าว้าจ้านะครับนะโอ้ฉันมันสุดยอดเห็นกลางป่าอย่างนี้แต่ก็บอกแล้วของพี่ไม่เล็กนะครับเอาละนี่อัพมาตัวให้ใหญ่ขึ้นนะครับเตอเริ่มใหญ่นะเว้ยมีหนวดแล้วเว้ยเฮ้ยเวล3นะครับโอเคต่อมาสับจานต่อนี่โอ้โหนะครับมือมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่มือฉันเหรอมือฉันทำด้วยแร่ไวเบเนียมโอ้ส่องมาเลยว่าจะให้ทำอะไรกูสับได้หมด สับได้หมดนะครับนะโอ้โหเป็นไง มาโอ้โหต่อมานะครับนะเริ่มสับปูนแล้วนะครับนะมึงเข้ามาดิ คอนกรีตมันก็สับมาแล้วนะครับไอ้หมอนี่โหเป็นไงล่ะโอ้โคตรโหดเลยอ่ะตอนนี้นะครับเริ่มอัปเกรดเมืองแล้วปึ๊บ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 เริ่มโอ้โห เริ่มดูดีแล้วนะครับนะเริ่มเป็นถ้ำแล้วที่เราสับมาทั้งหมดเนี่ยเราสับมาเพื่อที่จะทำบ้านนะครับนะ <laughs> เหตุผลทั้งหมดเลยแล้วต่อมาโอ้โหนะครับนะอิฐเรียงกันนี่มึงเป็นเนฟูฟาทูล่าหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับ นี่แน่แต่เนฟาทูล่านะครับใช้หัวโหมงนะครับนะนี่เป็นไงล่ะโอ้ นะครับสุดยอดต่อมานะครับนะข้าบอกว่าข้าขอสับหน่อยตึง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 เป็นไงล่ะคิมูจิไหมล่ะเฮ้ยโอ้โหใช้หัวหมวกแล้วเว้ยเฮ้ยมันเป็นเนฟาโฮโทราแล้วนะครับนะไม่รู้ชื่ออะไรนี่เตะด้วยนะครับโคตรเจ๋ง เหมือนใน TikTok ที่คนจีนมันเตะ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 นะครับแล้วโคตรโหดเลยไอ้นี่แม่งเหมือนลอกเลียนแบบเข้ามาเลยนะครับ อ่ะอัปเดตร่างกายเหรอ ไม่เป็นไรขออัปเดตมือแล้วกันอ่ะเริ่มเจ็บมือแล้วครับไอ้นี่บอกฉันขอหาอะไรมาพันแผลฉันก่อนนะแป๊บหนึ่ง <laughs> สับไปนี่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เจ็บนะกูเจ็บเหมือนกันนะครับไอ้นี่บอก ว้าเนโฮฟาทูราเนโฮฟาทูราเนโฮฟาทูราเนโฮฟา ทู ล่าอ้าวสับผิดอ้าว แม่งโอ้ยพลาดไปอันเดียวโอเคเอาละต่อมาอันนี้ยากหน่อยนะครับนะการสับชิ้นนี้จะต้อง โอ้โหอะไรวะเนี่ยพลัง นี่น้ำลมไฟดิโอ้โหนะครับนะ <laughs> เอาล่ะต่อมานี่คืออะไรกูไม่รู้นี่คืออะไรไม่สนใจกูสับอย่างเดียวมือกูเป็นไวเบเดียมไปแล้วนะครับนะ <laughs> อ่ะต่อมาอัปเดตนะครับเริ่มมีหมู่บ้านเถอะหรือเริ่มเป็นเต็นท์แล้วเว้ยนะครับเข้าท่าโอเคต่อมานะครับจานเรียงกันหลายใบนะครับนะเอาละเว้ยนะครับผมต้องสับให้โดนสีน้ำเงินให้ได้ไม่งั้นนี่เป็นไงล่ะโอเคต้องโดนสีน้ำเงินนะครับเสี่ยงเหมือนกันแต่ก็ลองดูนี่ดินน้ำลมไฟวิญญาณนะครับนะ <laughs> หัวมงทีเดียวนะครับแตกเอาละนี่นะนี่นะโอ้โห โอ้โหสับมาเลยขอให้บอกขอให้บอกมาต่อมาให้ฉันทำอะไรนี่สับไป โอ้ พลังซุปเปอร์มงใส่หัวเมียนะครับนะถ้าฉันมงใส่หัวเมียเนี่ยฉันมงไปแล้วเอาละครับต่อมาอัพอะไรอัพใบหน้าได้หรออุ้ยคืออะไรเนี่ย มีการชี้นะครับ <laughs> มึงอย่าชี้ทำไม เอาละต่อมาอิฐนี่อิฐหลายอันฉันก็สับมาแล้วอยากสับขาเมียจริงๆเลยแต่ฉันสับไม่ได้ก็เลยมาสับอิฐแทนยังไงล่ะเอ้ยนะครับ พลังสับขาเมียนี่เนี่ยสับครั้งเดียวขาดนะครับนะโอ้โหเอาละต่อมาฉันจะมองหัวใส่แล้วนะ1 2 3โอ้โห มึงเป็นกังฟูไหมเนี่ยแม่งบ้าพลังแน่หมอนี่เอาละเดี๋ยวฉันเตะให้ดูนะไอ้คอยอ่ะเตะให้ดูหน่อยที่พี่โอ้ได้เลยเอาละ1 2อย่า พลังเตะครั้งเดียวขาเมียขาดอย่า ว้าโอ้โหพี่แม่งเก่งจริงๆเลยครับพี่โอ้โหกูอยากเตะมาได้นานแล้วแต่กูไม่กล้าเตะเท่านั้นเอง เอาล่ะนี่คือหีบสมบัติที่ฉันซ่อนเงินไว้ไม่ให้เมียเห็นและตอนนี้ฉันจะเปิดให้พวกนายดูนะคนดูนี่เป็นไงล่ะเพชรออกมาเพียบเลยนี่มีเงินด้วยแล้วก็มีเงินมีเงินมีเงินฉันจะรวยฮ่าฮ่าฮ่าที่รักค่ะที่รักอยู่ไหนโอ้ชิบหายแล้ว โอเคอัปเกรดบ้านนะครับนะโอ้โหตะกี้รอดตัวไปได้นะครับโอเคเริ่มสร้างบ้านให้เมียแล้วเว้ยไอ้หมอนี่อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับคงไม่มีโอ้โหสับโอ้โหเจ็บมือแม่งเอ้ย ข้าแต่โมเอาละขอไปทีหนึ่ง 1 2ฮึบ พลังวงทีเดียวหัวแตกหมายถึงอันนั้นแตกนะหมายถึงหัวกูนี่แตก พลังวงทีเดียวหัวอิดแตกโอ้ไม่หัวกูแตกแทนนะไม่ใช่โอเคนี่โอเคอัปเกรดมือได้ด้วยนะครับนะทำให้มือเรานั้นรักษาได้ดีขึ้นหรือเปล่าแต่เราใส่ยางแค่เปลี่ยนสีเองแค่นั้นนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ผมคงไม่มีอะไรมากแล้วแหละในการเล่นอันนี้นะครับนะ สงสัยนี่จะเป็นสามีที่เก็บกดนะครับอยากอัดเมียแต่อัดไม่ได้ก็เลยมาลงกับพวกอิฐพวกฟืนพวกหินพวกถ่านพวกไม้แทนนะครับ <laughs> จนเป็นปรมาจารย์การใช้มือนะครับนะสับทุกอย่างที่ขวางหน้าถึงแม้อยากจะสับเมียตัวเองก็ตามก็สับไม่ได้บ๊ายบายสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย